สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับก็เป็นร้านที่ให้บริการเติมเกม Tower of Fantasy นะครับใครสนใจเติมเกม Tower of Fantasy เนี่ยก็สามารถไปเติมกับร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์ได้นะครับราคาถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับขณะนี้นะครับคุณผู้ชมก็อยู่ในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับคลิปนี้พูดถึงเทคนิคการใช้ Jet Board นะครับซึ่งหลายๆคนที่เล่น Tower of Fantasy เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าการใช้ Jet Board เนี่ยคือเอาไว้วิ่งบนน้ำนะครับซึ่งบางทีเนี่ยก็สามารถเอาไปหาตัวเม็ดกาชาหรือว่าของต่างๆที่อยู่ตามแม่น้ำได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในเกมก็มีเทคนิคการใช้ Jet Board อยู่นะครับโดยที่แรกก็คือเราสามารถใช้ Jet Board เนี่ยวิ่งบนบกได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราวิ่งปกติจะเป็นแบบนี้ครับก็คือความเร็วมันจะช้าแล้วก็พอมันหยุดลงเนี่ยตัว Jet Board ก็จะหายไปนะครับได้ระยะทางที่ไม่ไกลเลยแล้วก็เสียเวลาติด cooldown Jet Board ด้วยนั่นเองนะครับโดยเทคนิคก็คือเราต้องใช้การกระโดดนะครับในตอนที่ใช้ Jet Board เนี่ยอยู่บนบกนะครับซึ่งการกระโดดนะครับจะทำให้ตัว Jet Board เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่ลดความเร็วนะครับแม้ว่าระยะทางข้างหน้าจะเป็นเนินนะครับอย่างเช่นสะพานตรงนี้นะครับก็สามารถผ่านไปได้นะครับสำหรับการใช้ Jet Board นะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันควบคุมได้ยากนะครับถ้าเกิดเราวางหน้าทิศทางตัวละครไม่ดีเนี่ยแล้วไปชนกำแพงมันก็จะล้มลงทันทีนั่นเองนะครับดังนั้นการใช้ Jet Board บนบกเนี่ยแนะนำว่าให้วางทิศทางตัวละครให้ดีก่อนนะครับแล้วค่อยกดใช้นะครับ นอกจากนี้ครับเรายังสามารถประยุกต์ใช้การใช้ Jet Board บนบกได้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเราตี monster ที่อยู่บนบกนะสมมติว่าผมตี monster ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นพี่น้องน่ารังเกียจนะครับซึ่งจะ drop ไอ้พวกเศษชิ้นส่วนยานพาหนะสีชมพูนั่นเองนะครับซึ่งผมต้องการฟาร์มหลายๆตัวแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราฆ่า monster จนตายแล้วนะครับเราไม่สามารถ warp ได้หรือว่าไม่สามารถกดขึ้นพาหนะได้นะครับซึ่งเราจะต้องเดินออกห่างจาก monster ไปเรื่อยๆเพื่อจะหลีกหนีสถานะการต่อสู้นะครับไม่งั้นเราจะขึ้นพาหนะไม่ได้รวมถึงจะ warp ไปที่อื่นต่อก็ไม่ได้นั่นเองนะครับโดยตรงนี้เราสามารถใช้เทคนิคกด Jet Board เพื่อกระโดดบนบกได้นั่นเองนะครับพอกระโดดจนสถานะโจมตีหายไปแล้วเนี่ยเราค่อยกดพาหนะเพื่อเดินไปหา monster ตัวต่อไปที่เราจะไปฟาร์มต่อได้นั่นเองนะครับอ่ะอย่างตอนนี้สถานะโจมตีหายไปแล้วนะครับเราก็สามารถขึ้นพาหนะแล้วก็เดินไปฟาร์ม monster ตัวต่อไปได้แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองเนอะที่อยู่ใน map นะครับที่ผมตั้งใจจะฟาร์มหาเศษชิ้นส่วนพาหนะนั่นเองนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นการประยุกต์นะครับการใช้ Jet Board บนบกในการที่จะหลีกหนีสถานะโจมตีที่ monster ต่างๆเนี่ยจ้องที่จะตีเราอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งอย่างครับก็คือการใช้ Jet Board โดยการกดกระโดดเนี่ยเราสามารถขึ้นเนินได้ด้วยนะครับแม้ว่าความเร็วมันจะตกนะแต่มันก็ดีกว่าการที่ไม่กระโดดเลยบน Jet Board นั่นเองนะครับ อย่างเนี้ยไม่กดกระโดดใช่ไหมครับยังไม่ทันได้ขึ้นเนินเลยตัว Jet Board ก็หายไปแล้วนะครับ เรามาดูแบบกระโดดบ้างนะครับตรงนี้นะฮะเหมือนกันนะครับที่เดียวกันเลยนะฮะถ้าเรากดกระโดดรัวๆนะครับเราจะสามารถขึ้นเนินได้ด้วยความเร็วที่สูงกว่าการที่ไม่กระโดดเลยนะครับแล้วก็เราสามารถเอา Jet Board เนี่ยไปพุ่งชนใส่ monster ได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เวลาที่จะสำรวจโลกหรือว่าฟาร์ม monster ตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเทคนิคก็คือการใช้ Jet Board นะครับกดกระโดดตั้งแต่บนบกเนี่ยลงไปที่ทะเลนะครับเราจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Jet Board ในทะเลเนี่ยเร็วกว่าการที่ไม่กดกระโดดนะครับรวมถึงการกดกระโดดก่อนเนี่ยจะเป็นการข้ามสิ่งกีดขวางข้างหน้าหรือว่าจะเป็นการที่ข้ามพื้นทรายที่อยู่บริเวณริมชายหาดด้วยนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอา surfboard เนี่ยลงทะเลได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปลงที่พื้นทรายก่อนนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสำรวจโลกได้อย่างรวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะตี monster หลังจากลงจาก jet board เนี่ยก็จะมี skill พิเศษหลังจากลง jet board ด้วยนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยเหมือนไล่พลังคลื่นเต่าออกไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับอันนี้ผมกดกระโดดหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดโจมตีนะครับ เนี่ยมันจะหมุนตัวลงมาแล้วก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าออกไปนะฮะก็เป็น skill เล็กๆที่ไม่ได้มี damage อะไรครับแค่มาบอกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเทคนิคการใช้ jet board นั่นเองนะครับผมในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปั๊ม achievement จากการใช้ jet board นั่นเองนะครับก็ให้เข้าไปที่เมนู Terminal ครับแล้วก็เข้าไปที่ความสำเร็จนะครับแล้วก็เข้าไปที่แท็บในส่วนของการสำรวจนะครับแล้วก็ Area นะครับมันจะมี achievement สาม อย่างที่เราต้องใช้ jet board ก็คือการเดินทางด้วย jet board สิบ กิโลเมตร สี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้รางวัลเป็นแต้มความสำเร็จแล้วก็ Dark Crystal เล็กๆน้อยๆนะครับตัว Dark Crystal เนี่ยดูเหมือนจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราจะได้เยอะในส่วนของแต้มความสำเร็จนะครับเราสามารถปั๊มแต้มความสำเร็จได้เนี่ยครับโดยตอน สิบ กิโลเมตรจะได้ ห้า แต้ม สี่สิบ กิโลเมตรจะได้ สิบ แต้ม แล้วก็ตอน เจ็ดสิบ กิโลเมตรเนี่ยจะได้ สิบห้า แต้มนะครับซึ่งแต้มเหล่านี้ถ้าเกิดเราเก็บครบจนถึงจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวเม็ดกาชาสีทองนะครับแล้วก็ได้ส่วนของตั๋วสุ่มแมทริกแล้วก็ได้เห็ดที่เอาไว้เพิ่มค่า stamina ความอึดด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเทคนิคในการปั๊มกิโลเมตรจากการใช้ jet board เนี่ยก็ง่ายๆเลยก็ให้เราเนี่ยใช้ jet board วิ่งไปตรงกลางๆทะเลหน่อยนะครับอย่าให้อยู่ใกล้ๆเกาะนะครับพอถึงกลางทะเลแล้วนะครับก็ให้เรากดตัว W กับตัว D พร้อมกันค้างไว้เป็นการเลี้ยวขวานะครับหรือว่ากดตัว W กับตัว A ก็ได้เป็นการเลี้ยวซ้ายนะครับมันจะเป็นการวิ่งวนไปวงกลมไปเรื่อยๆนะครับจะทำให้ระยะทางจากการใช้ jet board เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วพอถึงจุดที่ สิบ กิโลเมตร สี่สิบ กิโลเมตรแล้วก็ เจ็ดสิบ กิโลเมตรเนี่ยก็จะได้รับรางวัลจากการผ่าน achievement ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นการแนะนำแบบ manual ก็คือให้เรากดจิ้มคีย์บอร์ดค้างไว้นั่นเองนะครับก็คือตัว W กับตัว A หรือว่าตัว D นะครับอันนี้อาจจะเมื่อยนิดนึงนะครับในการปั๊ม achievement นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Tower of Fantasy นะครับสวัสดีครับ